RMS Update 20230062 นะครับ ก็จะมีฟีเจอร์ใหม่นะครับ เพิ่มเติมเข้ามาก็คือสามารถที่จะให้ผู้ใช้งานทั่วไปเนี่ย นำเข้านะครับ แล้วก็แก้ไขไฟล์หนังสือสารบรรณนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้สามารถที่ทำการดาวน์โหลดไฟล์หนังสือสารบรรณออกมาจากระบบนะครับ มาเซ็นชื่อมาเกษียณหนังสือนะครับ เขียนอะไรก็แล้วแต่ลงไปในไฟล์ จากนั้นก็นำเข้าไฟล์นะครับที่เราเกษียณหนังสือเสร็จเนี่ยนะครับเซ็นอะไรลงไปเสร็จเนี่ยนะครับ ใส่กลับเข้ามาในระบบได้นะครับ เป็นเหมือนกับระบบ digital sign นะครับเป็นเหมือนกับระบบ digital sign คราวนี้เรามาดูวิธีการกันว่ามีวิธีการกันยังไงนะครับ เมื่อผู้อัปเดตระบบเนี่ยครับผู้ดูแลระบบเนี่ยอัปเดตระบบเนี่ย RMS เป็นเวอร์ชันนี้นะครับก็จะสามารถใช้ฟีเจอร์นี้ได้โดยอัตโนมัติ คราวนี้ถ้าเกิดว่าผู้ดูแลระบบนะครับ อยากจะปิดฟีเจอร์นี้เนี่ยนะครับเขาจะต้องไปที่ระบบผู้ดูแลระบบนะครับ ไปที่การตั้งค่าระบบ แล้วก็มองหาหัวข้อนะครับ2-22 3-222 นะครับ ขออภัย 3-222 นะครับ เปิดปิดผู้ใช้งานทั่วไปสามารถที่จะทำการเพิ่มหนังสือใหม่ได้ตรงนี้ โดย default มันเปิดนะครับ ถ้าเกิดว่าต้องการปิดฟังก์ชันนี้ก็ ปิดไปได้นะครับ โดย default เนี่ยก็คือจะสามารถใช้งานได้เลยนะครับ คราวนี้เรามาดูวิธีการกันว่าผู้ใช้ทั่วไปนะครับ จะสามารถที่ทำการเพิ่มนะครับหนังสือใหม่ นะเข้าไปในระบบได้ยังไงนะครับ ถ้าเกิดว่าตัวเขาเองไม่ใช่หัวหน้างานหรือเจ้าหน้าที่งานสารบรรณ สำหรับผู้ใช้งานทั่วไปนะครับ ก็จะไปที่ระบบสารบรรณแล้วก็กล่องรับหนังสือสารบรรณครับ ที่กล่องรับหนังสือแล้วสารบรรณเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการเปิดอ่านหนังสือสารบรรณนะครับ เมื่ออัปเดต RMS เป็นเวอร์ชันนี้แล้วเนี่ยนะครับจะมีหัวข้อใหม่ขึ้นมาครับที่ชื่อว่าเพิ่มหนังสือใหม่ นะครับ หัวข้อนี้นะครับเพิ่มหนังสือใหม่ ผู้ใช้งานทั่วไปนะครับ ผู้ใช้งานทั่วไปนะครับ ก็สามารถที่ทำการเพิ่มหนังสือใหม่ได้นะครับ โดยการคลิกเข้าไปที่เพิ่มหนังสือใหม่ตรงนี้นี่แหละนะครับ พอคลิกเข้าไปแล้วเขาก็ระบุรายละเอียดครับ ว่าหนังสือใหม่ที่เขา จะทำการเพิ่มเนี่ยนะครับ มันคือหนังสือประเภทไหนนะครับ มีรายละเอียดยังไงบ้างนะครับ เช่น สมมุติว่าผมต้องการที่ทำการ ส่งบันทึกข้อความเข้าไปนะครับ เลขหนังสือเรายังไม่มีเพราะว่าเราไม่ใช่หัวหน้างานเจ้าที่งานสารบรรณที่จะเวียนหนังสือที่จะตี รันเลขใส่เข้าไปในระบบได้ ตรงนี้ต้องให้หัวหน้างานเจ้าที่งานสารบรรณเขาเป็นคนเติมเองนะครับ ชื่อหนังสือนะครับ ก็ยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าเป็นบันทึก ข้อความนะครับ ขออนุญาต เดินทางไปรับปริญญาสมมตินะครับแล้วก็ระบุชื่อหนังสือไป ความเร่งด่วนมีความเร่งด่วนแค่ไหนนะครับวันที่หนังสือวันที่เท่าไหร่ มีเว็บไซต์อะไรที่เกี่ยวข้องหนังสือเรื่องนี้ไหมอะไรเงี้ย ก็ระบุรายละเอียดไปนะครับรายละเอียดหนังสือถ้าเกิดว่าเป็นหนังสือที่รับเข้ามาอะไรเงี้ย ก็เลขที่หนังสือรับเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย ก็ ผู้ใช้งานทั่วไปสามารถระบุรายละเอียดลงไปได้นะครับ มีหมายเหตุไหมก็สามารถระบุหมายเหตุได้จากใครนะครับ จากสมมุติว่าจาก ครูผู้ดูแลระบบ ถึงใครนะครับถึงท่านผู้อำนวยการ สถานศึกษาอะไรก็ว่าไปนะครับระบุรายละเอียดลงไปเพื่อให้หัวหน้างานเจ้าที่งานสารบรรณได้รู้ว่าหนังสือเรื่องนี้นะครับจะไหว้วานให้งานสารบรรณเนี่ยเขาเวียนหนังสือไปถึงใครนะครับต้องบอกก่อนว่า ผู้ใช้งานทั่วไปนะครับเขามีสิทธิ์แค่เพิ่มหนังสือเข้ามาแต่ทางหัวหน้างานเจ้าที่งานสารบรรณเนี่ยจะต้องเป็นคนรับเรื่องนะครับแล้วก็ใส่เลขที่หนังสือ นะครับแล้วก็เพื่อดำเนินการต่อด้วยนะครับ ทางด้านล่างสุดครับจะมี checkbox ให้ติ๊กเลือกนะครับก็คืออนุญาตให้ผู้รับหนังสือสามารถแก้ไขไฟล์ต้นฉบับได้หรือไม่นะครับถ้าเกิดว่าต้องการที่จะให้ผู้ที่ได้รับหนังสือนะครับเช่นหัวหน้างานเจ้าที่งานสารบรรณหรือท่านผู้อำนวยการนะครับท่านผู้บริหารสถานศึกษาเนี่ยได้สามารถแก้ไขไฟล์ต้นฉบับได้เนี่ยนะครับก็ติ๊กตัวเลือกนี้ด้วยนะครับโดย default เนี่ย มันจะติ๊กที่ตรงเนี้ยนะครับเป็น default อยู่แล้วนะครับเพื่อให้เขาได้สามารถแก้ไขไฟล์ต้นฉบับได้นะครับเราก็ติ๊กไปจากนั้นก็กดปุ่ม choose file นะครับเพื่อ browse ไฟล์หนังสือสารบรรณนะครับที่เรามีเป็นไฟล์ PDF ตรงนี้ใส่เข้าไปในระบบ นะครับก็กด choose file นะครับแล้วก็ browse ไฟล์เข้าไป นะครับเลือกไฟล์เข้าไปสูงสุดนะครับผู้ใช้ก็สามารถที่จะแนบไฟล์ได้สูงสุด5ไฟล์ด้วยกันสมมติว่าผมมีแค่ไฟล์เดียวนะครับก็ browse ไฟล์เดียวเข้าไปแล้วก็กดปุ่ม เพิ่มข้อมูลหนังสือใหม่ นะครับ ก็เพิ่มเข้าไปพอเพิ่มหนังสือเรียบร้อยแล้วนะครับหนังสือตอนนี้ก็จะเข้าไปในระบบสารบรรณแล้วแหละนะครับแต่ว่าทางเจ้าหน้าที่งานสารบรรณเนี่ยนะครับเขาจะต้องมาทำการรับเรื่องต่อนะครับเพื่อจะเวียนหนังสือไปถึงผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับ เมื่อเพิ่มหนังสือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะระบบจะพาตัวผู้ใช้ทั่วไปนะครับไปที่กล่องหนังสือนะครับสารบรรณที่ตัวเขาเองเนี่ยเพิ่มเข้ามาในระบบนะครับเขาสามารถที่ทำการแก้ไขหรือลบหนังสือเรื่องนั้นเนี่ยทิ้งได้นะครับรวมถึงบอกสถานะนะครับว่าตอนนี้เนี่ยหนังสือที่ฉันเพิ่มเนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่เนี่ยยังไม่รับเรื่องผู้ที่เพิ่มหนังสือเรื่องนี้เป็นใครนะครับก็จะมีข้อมูลบอกนะครับในส่วนนี้ คราวนี้ เมื่อ ผู้ใช้ทั่วไปเพิ่มหนังสือเข้ามาแล้วนะครับ หัวหน้างานเจ้าหน้าที่งานสารบรรณจะต้องทำอะไรต่อครับคราวนี้เรามาดูวิธีการกันนะครับผมจะสวิตช์ตัวผมนะครับไปเป็นหัวหน้างานเจ้าหน้าที่งานสารบรรณนะครับสักครู่ครับ เอาละนะครับตอนนี้เนี่ยนะครับผมได้สวิตช์ตัวผมเองมาเป็นเจ้าหน้าที่งานสารบรรณแล้วนะครับเจ้าหน้าที่งานสารบรรณเนี่ยนะครับก็ไปที่ ระบบสารบรรณนะครับมองหาไอคอนที่ชื่อว่าการจัดการหนังสือที่มีอยู่ในระบบนะครับถ้าการจัดการหนังสือที่มีอยู่ในระบบตรงนี้เนี่ยนะครับมีหนังสือที่รอรับเรื่องอยู่1เรื่องขึ้นมาเนี่ยนะครับแสดงว่ามีผู้ใช้ทั่วไปเนี่ยเขา เพิ่มหนังสือสารบรรณเข้ามาในระบบนะครับแล้วรอการรับเรื่องอยู่นะครับเจ้าหน้าที่งานสารบรรณก็คลิกเข้าไปที่ไอคอนนี้ นะครับ พอคลิกเข้าไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะมีข้อมูลหนังสือนะครับที่เจ้าหน้าที่งานสารบรรณต้องรับเรื่องเนี่ยขึ้นมาทางด้านบนสุดเลยนะครับพร้อมกับสถานะบอกว่าเจ้าหน้าที่ยังไม่ได้รับเรื่องนะครับใครเป็นผู้ส่งหนังสือเรื่องนี้เข้ามาถ้าเจ้าหน้าที่สารบรรณนะครับต้องการเปิดหนังสือขึ้นมาดูว่าเอ๊ะมันหนังสือที่เขาเพิ่มเข้ามาเนี่ยเป็นไฟล์อะไรนะครับก็สามารถคลิกที่ชื่อเรื่องเพื่อเปิดหนังสือขึ้นมาได้นะครับผมก็จะปิดไปคราวนี้ เราเจ้าหน้าที่งานสารบรรณเนี่ยนะครับเห็นหนังสือแล้วนะครับก็จะต้องดำเนินการรับเรื่อง นะครับเพื่อระบุเลขหนังสือสารบรรณนะครับแล้วก็เวียนหนังสือเรื่องนี้นะครับไปถึงผู้ที่เกี่ยวข้องเจ้าหน้าที่งานสารบรรณนะครับก็สามารถรับเรื่องได้ครับโดยการคลิกที่ไอคอนรูปดินสอทางด้านหลังนะครับดำเนินการรับเรื่องนะครับก็คลิกเข้าไปนะครับที่ดินสอทางด้านหลัง พอคลิกเข้าไปเรียบร้อยแล้วมันก็จะมีรายละเอียดที่ผู้ใช้ทั่วไปเนี่ยระบุหนังสือเรื่องนี้เข้ามาว่าเป็นหนังสืออะไรนะครับเลขที่หนังสือเจ้าหน้าที่งานสารบรรณก็ ระบุเลขที่หนังสือลงไปครับว่าเลขที่หนังสือเนี่ยนะครับที่งานสารบรรณรันมาให้เนี่ยนะครับเลขที่เท่าไหร่นะครับก็ระบุไปนะครับชื่อหนังสือก็ตามที่ผู้ใช้เนี่ยได้ระบุเข้ามานะครับระบุรายละเอียดไปให้เรียบร้อยนะครับหมายเหตุอะไรพวกนี้ให้เรียบร้อยนะครับทางด้านล่างนะครับถ้าเจ้าหน้าที่งานสารบรรณนะครับ จะดาวน์โหลดไฟล์ออกมานะครับเพื่อมาปั๊ม ตายางหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับจะมาเซ็นชื่อหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเจ้าหน้าที่งานสารบรรณสามารถที่จะปริ้นหนังสือเรื่องนั้นออกมาแล้วก็ สแกนเป็นไฟล์ PDF เนี่ยใส่กลับเข้าไปได้โดยการชูดไฟล์ใหม่เนี่ยใส่เข้าไป หรือไม่ถ้าเกิดว่าเจ้าหน้าที่งานสารบรรณบอกว่าต้องการ forward หนังสือเรื่องนี้นะครับส่งต่อหนังสือเรื่องนี้ถึงผู้ที่เกี่ยวข้องเลยไม่ต้องการที่จะนำไฟล์ออกมานะครับก็สามารถที่จะทำการดำเนินการต่อได้เลยได้นะครับถ้าต้องการเปิดว่า ไฟล์ที่มีอยู่ในหนังสือสารบรรณเรื่องนี้เนี่ยนะครับคือไฟล์อะไรก็สามารถคลิกที่คำว่าดาวน์โหลดไฟล์เอกสารเดิมที่แนบไว้ตรงนี้เพื่อเปิดไฟล์ขึ้นมาดูได้ว่าใช่ไฟล์ที่ถูกต้องแล้วหรือยังนะครับเมื่อใช่ไฟล์ที่ถูกต้องแล้วนะครับเจ้าหน้าที่งานสารบรรณก็กดปุ่มบันทึกข้อมูลครับเพื่อทำการรับเรื่องต้องบันทึกข้อมูลด้วยนะต้องบันทึกข้อมูลด้วยเพื่อเป็นการรับเรื่องนะครับคราวนี้ก่อนที่ทำการบันทึกข้อมูลเนี่ยนะครับอนุญาตให้ผู้รับหนังสือสามารถแก้ไขไฟล์ต้นฉบับได้สมมุติว่าเราต้องการให้ผู้บริหารเนี่ยนะครับเขา digital sign นะครับลงในไฟล์ได้ฉะนั้นจะต้องติ๊กที่ตัวเลือกนี้ด้วยเพื่อให้ผู้บริหารเนี่ยได้ทำการเซ็นชื่ออะไรลงในไฟล์นะครับแล้วก็สามารถ browse ไฟล์ใหม่เนี่ยใส่กลับเข้ามาในระบบได้นะครับก็ต้องติ๊กตัวเลือกนี้ไว้นะครับก็ ผมจะส่งต่อถึงท่านผู้อำนวยการแล้วให้ท่านผู้อำนวยการเกษียณหนังสือลงในไฟล์แล้วก็ browse ไฟล์ใส่เข้ามานะครับผมก็ต้องติ๊กตัวเลือกนี้ไว้นะครับเอาละคราวนี้ผมก็จะบันทึกข้อมูล เมื่อบันทึกข้อมูลเสร็จนะครับขั้นตอนถัดไปนะครับเมื่อเราลงเลขที่หนังสืออะไรเรียบร้อยแล้วนะครับมันจะเป็นขั้นตอนของเจ้าหน้าที่งานสารบรรณเนี่ยแหละนะครับในการ ทำข้อมูลต่อนะครับขั้นตอนถัดไปนะครับก็คือการเลือกนะครับผู้รับหนังสือนะครับเลือกผู้รับหนังสือนะครับว่าผู้รับหนังสือเนี่ยนะครับเป็นใครที่จะรับหนังสือนะครับก็เป็น นายผู้ดูแลระบบใช่ไหมครับทางผู้ใช้ทั่วไปเนี่ยเขาต้องการเวียนหนังสือเรื่องนี้ถึงนายผู้ดูแลระบบนะก็ติ๊กว่านายผู้ดูแลระบบนะครับเพิ่มรายชื่อนะครับแล้วก็ยืนยันรายชื่อนะครับประมาณนี้นะครับเมื่อ ผู้ใช้ต้องการให้เจ้าหน้าที่งานสารบรรณเวียนถึงใครเจ้าหน้าที่งานสารบรรณก็เวียนไปถึงตามที่ผู้ใช้ต้องการนะครับประมาณนี้คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อนะครับว่าทางผู้อำนวยการเนี่ยนะครับทางผอ.เนี่ยนะครับทางผู้อำนวยการที่เราเวียนหนังสือไปถึงเนี่ยท่านผู้อำนวยการตัวอย่างตรงนี้ที่เราเวียนหนังสือไปถึงตรงนี้นะครับเขาจะเซ็นนะครับลงนาม e-digital ตรงนี้นะครับ Digital Signage ตรงนี้ได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการผมก็จะสวิตช์นะครับ ตัวผมเองไปเป็น ผู้อำนวยการละนะครับ สักครู่ครับ เอาละครับ ตอนนี้เนี่ยนะครับผมได้ ล็อกอินในฐานะผู้อำนวยการแล้วนะครับ เป็นท่านผู้อำนวยการแล้ว ท่านผู้อำนวยการต้องการที่จะ เข้ามาเปิดอ่านหนังสือสารบรรณตอนนี้มีสมมติว่ามีหนังสือสารบรรณเข้ามาใหม่แล้วนะท่านผู้อำนวยการก็เข้ามาที่ระบบสารบรรณนะครับ ระบบก็จะพาไปที่กล่องรับหนังสือสารบรรณอัตโนมัติ คราวนี้ก็จะมีบันทึกข้อความนะครับ ขออนุญาตเดินทางไปรับปริญญานะครับ เป็นบันทึกข้อความเนี่ยที่ส่งเข้ามานะครับ ผู้ที่เพิ่มหนังสือเรื่องนี้นะครับ ก็คือนายผู้ดูแลระบบจอมขยันนะครับ ผู้ที่รับเรื่อง แล้วก็แก้ไขล่าสุดเนี่ยเป็นใครอะไรแบบนี้ครับ ก็จะ มีชื่อบอกนะครับ คราวนี้ หนังสือเรื่องนี้นะครับ ทาง เจ้าตัวเนี่ยนะครับทางหัวหน้างานเจ้าที่งานสารบรรณรวมถึงผู้ที่เพิ่มหนังสือเข้ามาเนี่ยเขาได้ทำการติ๊กว่า ผู้ที่ได้รับเนี่ยหนังสือนะครับจะสามารถที่ทำการแก้ไขไฟล์ต้นฉบับได้ มันก็จะมีไอคอนรูปแผ่นดิสตรงนี้นะขึ้นมานะครับ เพื่อทำการแก้ไขไฟล์หรือว่าแนบไฟล์เพิ่มเติมใส่เข้าไปได้ คราวนี้ก่อนที่เราจะแนบไฟล์อะไรเพิ่มเติมเข้าไปเนี่ยเราจะต้องเปิดอ่านหนังสือเรื่องนั้นขึ้นมาก่อนนะครับ ก็คลิกเข้าไปครับที่ ชื่อเรื่องของหนังสือสารบรรณเพื่อเปิดอ่าน นะครับ ก็เซ็นชื่อนะครับเซ็นชื่อให้เรียบร้อยนะเพื่อ ลงลายมือชื่อยืนยันว่า ได้เข้ามาเปิดอ่านนะครับทางผู้บริหารนะครับท่านผู้อำนวยการก็จะเข้ามาเปิดหนังสือแล้วนะครับ คราวนี้การเซ็นชื่อหรืออะไรก็แล้วแต่ลงไปในไฟล์ PDF เนี่ยนะครับ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ผู้ใช้เลยว่าผู้ใช้จะใช้ iPad จะใช้แท็บเล็ตของ Android หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใช้ Windows นะครับ อย่างผมเนี่ยผมใช้ Microsoft Edge ผมก็จะมีฟังก์ชันทางด้านบนครับ ก็คือเราสามารถที่ทำการเขียนอะไรก็ได้ลงไปในไฟล์หนังสือสารบรรณตรงนี้ที่เป็นไฟล์ PDF นะครับ ก็ อย่างของผมเนี่ยนะครับมันมีเครื่องมืออยู่แล้ว ก็คลิกที่ Draw นะครับ ก็คือจะทำการเขียนนะครับ เราสามารถเลือกสีได้ครับว่าจะเอาสีอะไรนะครับ ต้องการขนาดเส้นเท่าไหร่ก็สามารถเลือกได้นะครับ พอเลือก Draw ปุ๊บเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นเครื่องที่ ไม่มีปากกานะครับ หรือหน้าจอไม่ใช่ทัชสกรีนก็จะต้องใช้เมาส์เนี่ยแหละนะครับ เป็นตัวเขียนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเครื่องที่เป็นทัชสกรีนหรือว่ามีปากกาเนี่ยเราสามารถที่จะทำการใช้ นิ้วเข้าไป touch ได้เลยนะครับ หรือใช้ปากกาเขียนได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าไฟล์ตรงนี้เนี่ยนะครับมันมีขนาดเล็กเนี่ยเราก็สามารถกดปุ่มบวกลบตรงนี้นะครับ เพื่อขยายไฟล์ขึ้นมาให้มันใหญ่ขึ้นได้นะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้เซ็นชื่อได้นะครับ เขียนข้อความลงไปได้นะครับอย่างผมเนี่ยผมมีปากกาเนี่ยนะครับ ผมก็จะเขียนคำว่า รับทราบ นะครับ รับทราบอาจจะเขียนไม่สวยนะครับ เพราะปากกาผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ รับทราบลงไปในไฟล์ นะครับ แล้วก็เซ็นชื่อ นะครับเซ็นชื่อไปนะครับ หรือดำเนินการได้หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเซ็นลงไปในไฟล์ให้เรียบร้อย คราวนี้พอเราเซ็นลงไปในไฟล์เรียบร้อยแล้วนะครับ เราเขียนรายละเอียดอะไรลงไปก็แล้วแต่นะครับ ในไฟล์นี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าต้องการลบทางด้านบนก็จะมีไอคอนรูปยางลบตรงนี้นะครับ เพื่อลบอยู่เนาะ ก็ลองใช้เครื่องมือดูนะครับ ลองใช้เครื่องมือดู ลองหัดเล่นดูนะครับ งั้นเราก็ระบุรายละเอียดลงไปอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นท่านผู้บริหารนะครับ ระบุลงไปเรียบร้อยแล้ว นะครับ เราก็เซฟไฟล์นี้ออกมาครับ เมื่อเราเกษียณหนังสืออะไรบนในไฟล์นี้เรียบร้อยเราก็เซฟไฟล์ออกมาครับ ก็กดปุ่มรูปไอคอนรูปแผ่นดิสนะครับ เพื่อเซฟไฟล์นี้ลงมานะครับ ก็ผมอาจจะไว้บนเดสก์ท็อปแล้วกันนะครับ ก็ตั้งชื่อไฟล์ไป นะครับว่า ได้ลงนามเรียบร้อยแล้วอะไรก็ว่าไปนะครับ ลงนามเรียบร้อยแล้ว นะครับเกษียณเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดปุ่ม เซฟนะครับ ผมอาจจะส่งไปให้รองฝ่ายก็ได้อะไรแบบนี้นะครับผมก็เซฟ พอเซฟเสร็จนะครับ บนเดสก์ท็อปผมเนี่ยนะครับ ก็จะมีไฟล์ ที่ผมเซฟเนี่ยลงไปในเครื่องพร้อมกับ ข้อความที่ผมเซ็นอะไรตรงนี้รายละเอียดตรงนี้นะครับ ลงไป นะครับ ที่เดสก์ท็อปผมนะครับผมก็จะเปิดไฟล์ขึ้นมาให้ดู นะครับ ไฟล์เนี่ยนะครับก็เนี่ยมันก็จะมี ลายเซ็นมีอะไรพวกนี้อยู่ในไฟล์นะครับ ไฟล์เนี้ยนะครับก็คือไฟล์ที่ผมเซ็นเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะเอาไฟล์เนี้ยใส่เข้าไปนะครับพอเปิดหนังสือสารบรรณเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพอเปิดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมอยากจะทำการเอาไฟล์เนี่ยนะครับใส่เข้าไปนะครับ ก็คลิกที่ไอคอนรูปแผ่นดิสทางด้านหลัง นะครับ แก้ไขไฟล์แล้วก็แนบไฟล์เพิ่มเติมนะครับ คลิกที่ไอคอนรูปแผ่นดิสทางด้านหลังนะครับ แล้วก็แนบไฟล์เอกสารทับเข้าไปได้เลยครับ เดิมเนี่ยนะครับ มันเป็นไฟล์ที่เป็นบันทึกข้อความที่ไม่มีลายเซ็นอะไรเลย ถ้าผมเปิดเข้ามาดูนะครับ ไม่มีลายเซ็นอะไร นะครับ ไม่มีลายเซ็นอะไร นะครับ อันนี้คือไฟล์ต้นฉบับนะครับ เราก็จะ browse ไฟล์ใหม่นะครับ ที่มีลายเซ็นใส่เข้าไปก็กดปุ่ม choose file ตรงนี้ครับ แล้วก็เลือก ที่เราเก็บไฟล์นะครับ Desktop นะเลือกไฟล์ให้ถูกต้อง นะครับ ลงนามเรียบร้อยแล้วก็กดปุ่มบันทึกข้อมูลครับ เพื่อเซฟไฟล์นี้เข้าไปในระบบ นะครับ ก็ปิดหน้าต่าง นะครับ ไฟล์บันทึกข้อความตรงนี้เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเปิดดูอีกทีหนึ่งเนี่ย มันก็จะเป็นไฟล์ที่มี ลายเซ็นของเรานะครับ เพราะว่าตอนนี้เราได้ทำการแก้ไขไฟล์ต้นฉบับเป็นไฟล์ต้นฉบับที่เป็นของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ของท่านผู้บริหารเรียบร้อยแล้ว เอาละ สมมุติว่าผมเนี่ยนะครับเกษียณ หนังสือเซ็นชื่ออะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ลงในไฟล์นี้ แล้วผมอยากจะทำการส่งต่อหนังสือ นะครับ ผู้บริหารเนี่ยท่านผู้อำนวยการอยากส่งต่อหนังสือนะครับ ถึงรองผู้อำนวยการนะครับ หรือหัวหน้างานเจ้าหน้าที่งานที่ต้องการที่จะส่งหนังสือเรื่องนี้ต่อไปให้ นะครับ เช่นงานบุคลากรอะไรพวกนี้ต่อไปให้นะครับ ทางผู้บริหารเนี่ยก็สามารถที่จะทำการ forward หนังสือเรื่องนี้ไปถึงผู้ที่เกี่ยวข้องได้นะครับ ก็กดปุ่มส่งต่อหนังสือนะกดปุ่มส่งต่อหนังสือ ส่งต่อหนังสือเรื่องนี้ถึงใครนะครับ เช่น สมมติต้องการส่งต่อถึงท่านรองผู้อำนวยการนะครับ ต้องการส่งต่อถึง ครูสอนดีจอมขยัน ซึ่งเขาเป็น ครูที่ต้อง อยากจะให้รับทราบเรื่องนี้อะไรแบบนี้นะครับ ก็สามารถที่ทำการติ๊กชื่อของคนที่ทำการส่งต่อเนี่ยได้นะครับ การส่งต่อหนังสือนะครับ มีข้อแม้อยู่อย่างเดียวนะครับ ก็คือว่า ผู้ที่ได้รับหนังสือเรื่องนั้นเนี่ยนะครับ จะต้อง <coughs> ยังไม่เคยได้รับหนังสือเรื่องนั้น เราไม่สามารถส่งต่อหนังสือถึงคนที่เคยได้รับหนังสือเรื่องนี้ แล้วอีกครั้งหนึ่งนะครับรายชื่อตรงนี้มันจะมีเฉพาะคนที่ยังไม่รับหนังสือ นะครับ ยกตัวอย่างเช่นหนังสือเรื่องนี้ส่งมาถึงท่านผู้อำนวยการถูกต้องไหมครับเราไม่สามารถที่จะส่งต่อหนังสือเรื่องนี้ถึงตัวเราเองได้อะไรแบบนี้นะครับก็คือคนที่เคยได้รับหนังสือเรื่องนี้จะไม่มีรายชื่อขึ้นในช่องค้นพบรายชื่อนะครับก็ติ๊ก คนที่ต้องการที่ทำการส่งต่อ นะครับเอาเพิ่มรายชื่อไปพอเพิ่มเรียบร้อยแล้วนะครับตรวจสอบรายชื่อให้ดีว่าใช่รายชื่อที่เราจะส่งต่อจริงหรือเปล่านะครับผอ.ผู้อำนวยการนะครับตรวจสอบดูให้ดีว่า เป็นรายชื่อที่ถูกต้อง หรือยังถ้าเป็นรายชื่อที่ถูกต้องแล้วนะครับทางด้านล่างนะครับข้อความหมายเหตุเพิ่มเติมก็สามารถที่ระบุรายละเอียดลงไปได้ครับว่าต้องการที่จะให้เขาเนี่ยนะครับดำเนินการอะไรยังไงต่อนะครับก็ สมมุติว่ายืนยันนะยืนยันรายชื่อต่อนะครับก็กดปุ่มยืนยันรายชื่อปุ๊บนะตอนนี้หนังสือเรื่องนี้นะครับผอ.เนี่ยนะครับผู้อำนวยการก็ส่งถึงรองผู้อำนวยการแล้ว นะครับคราวนี้รองผู้อำนวยการนะครับได้รับหนังสือแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเดี๋ยวเรามา ดูกันนะครับ เอาละนะครับตอนนี้ผมได้สวิตช์ตัวผมเองมาเป็นรองผู้อำนวยการแล้วนะครับรองผู้อำนวยการนะครับก็ได้รับหนังสือจากท่านผู้อำนวยการแล้วนะครับรองผู้อำนวยการก็มาเปิดหนังสือครับที่ระบบสารบรรณนะครับกล่องรับหนังสือสารบรรณ นะครับ ก็จะเจอบันทึกข้อความนะครับขออนุญาตเดินทางไปรับปริญญานะครับ ผู้ที่เพิ่มเรื่องนี้เนี่ยนะครับเป็นใครอะไรเงี้ยนะครับผู้ที่รับเรื่องแก้ไขล่าสุดนะครับก็เป็นตัวท่านรองผู้อำนวยการเองนะครับ ก็ คลิกเพื่อเปิดอ่านนะครับคลิกเพื่อเปิดอ่านนะครับก็เซ็นชื่อรองผู้อำนวยการนะครับให้เรียบร้อยลงลายมือชื่อนะครับก็จะเห็นไฟล์นะครับหนังสือสารบรรณรวมถึงข้อความที่ท่านผู้อำนวยการเนี่ยนะครับได้ เกษียณหนังสือมาถึงถูกต้องไหมครับ คราวนี้เมื่อเปิดอ่านเรียบร้อยแล้วนะครับเปิดอ่านเรียบร้อยแล้ว ตัวรองผู้อำนวยการเองสมมุติว่า อยากจะเกษียณหนังสือเพิ่มเติมนะครับเพื่อส่งไปให้ผู้ที่เกี่ยวข้องต่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับรองผู้อำนวยการเองก็สามารถที่จะทำการ เกษียณหนังสือเพิ่มเติมได้นะครับก็ใช้เครื่องมือดอเหมือนเดิมครับอาจจะเลือกสีคนละสีกับท่านผอ.ก็แล้วกันนะผมเอาสีแดงแล้วกันนะครับผมก็จะ ระบุรายละเอียดลงไปเพิ่มเติมนะครับนอกจากท่านผู้อำนวยการจะเกษียณหนังสือถึงแล้วรองก็เขียนลงไปนะครับเซ็นชื่ออะไรเพิ่มเติมนะครับแล้วก็เซฟไฟล์นี้ออกมานะครับเซฟไฟล์นี้ออกมานะครับก็ตั้งชื่อไฟล์ไป นะครับเป็น รองผู้อำนวยการลงนาม อะไรก็ว่าไปนะครับ อันนี้ก็คือ เป็นของรองผู้อำนวยการลงนามเพิ่มเติมแล้วนะครับ ปิดไป นะครับรองผู้อำนวยการก็สามารถที่ทำการคลิกที่เข้ารูปแผ่นดิสทางด้านหลังได้ครับเพราะว่า ผู้ที่ได้รับใช่ไหมครับเจ้าหน้าที่งานสารบรรณบอกแล้วว่าผู้ที่ได้รับหนังสือเรื่องนี้ทั้งหมดนะครับสามารถที่จะเข้ามาแก้ไขไฟล์ต้นฉบับได้นะครับรองผู้อำนวยการก็สามารถคลิกที่เข้ารูปแผ่นดิสตรงนี้ครับแล้วก็ browse ไฟล์ นะครับที่ตัวเขาเองครับที่รองผู้อำนวยการเองนะได้เกษียณหนังสือเพิ่มเติมจากท่านผู้อำนวยการนะครับใส่เข้าไปได้ นะใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับปิดหน้าต่างไป ไฟล์นี้เนี่ยนะครับไฟล์ขออนุญาตเดินทางไปรับปริญญาตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะมีทั้งลายเซ็นของท่านผู้อำนวยการนะครับแล้วก็ท่านรองผู้อำนวยการอยู่ในไฟล์นี้แล้วนะครับคราวนี้รองผู้อำนวยการก็อาจจะเกษียณหนังสือถึงคนในฝ่ายนะครับก็สามารถที่จะส่งต่อหนังสือนะครับเลือกรายชื่อนะครับที่เหลืออยู่ที่ยังไม่ได้รับหนังสือเรื่องนี้นะครับเพื่อส่งหนังสือเนี่ยต่อไปได้นะครับก็ติ๊กนะครับติ๊กเลือกรายชื่อที่ต้องการส่งนะครับแล้วก็ส่งหนังสือต่อไปเนี่ยได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ ฟีเจอร์ล่าสุดนะครับของระบบ RMS เนี่ยนะครับที่จะสามารถที่จะให้ผู้ใช้งานทั่วไปเนี่ยนะครับได้สามารถที่จะทำการนำเข้าหรือแก้ไขไฟล์หนังสือสารบรรณต้นฉบับนะครับเพื่อดาวน์โหลดไฟล์ออกมานะครับเซ็นชื่อหรืออะไรก็แล้วแต่แก้ไขไฟล์นะครับ ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็นำไฟล์เนี่ยนะครับ browse ใส่กลับเข้าไปได้นะครับผมแนะนำอีกนิดนึงนะครับก็คือว่า ระบบสารบรรณเนี่ยนะครับเมื่อเจ้าตัวสามารถที่ทำการแก้ไขไฟล์ต้นฉบับได้แล้วเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเราอาจจะไม่จำเป็นที่ต้องแก้ไขไฟล์ต้นฉบับไฟล์แรกก็ได้เราอาจจะคงไฟล์ต้นฉบับเอาไว้ที่ไฟล์แรกส่วนไฟล์2 3 4 5ตรงนี้เนี่ยเราอาจจะ เบ้าเข้าแค่ไฟล์ใบปะหน้าอะไรแบบเนี้ยเข้าไปก็ได้นะครับก็คือคงไฟล์ต้นฉบับเอาไว้แล้วถ้าเกิดว่ามีใบปะหน้าเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่จะลงรายละเอียดอะไรเงี้ยก็สามารถเบ้าเป็นไฟล์ที่2ใส่เข้าไปได้นี่ ก็ฝากไว้นะครับว่าจะใช้ในลักษณะนี้ก็ได้นะครับสำหรับระบบ RMS นะครับอัปเดตตัวล่าสุดตรงนี้นะครับที่จะให้ผู้ใช้งานทั่วไป ได้เพิ่มไฟล์หนังสือสารบรรณเข้ามาได้นะครับก็มีประมาณนี้นะครับลองใช้ดูนะครับหลายๆวิทยาลัยก็มีการ request มาเนาะว่า อยากจะให้ผู้บริหารเนี่ยได้ เกษียณหนังสือนะครับเป็นในเครื่องคอมพิวเตอร์แท็บเล็ต อะไรพวกนี้นะครับiPad หรือ แท็บเล็ต Android นะครับแต่ใน Windows เนี่ยนะครับMicrosoft Edge เนี่ยสามารถทำได้ก็ใช้เครื่องมือบน Microsoft Edge ตรงนี้ได้ถ้าเป็นเครื่อง คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับที่มันพับหน้าจอได้นะครับที่เป็น Windows อะไรเงี้ยแล้วมีปากกาอะไรเงี้ยก็จะช่วยให้ผู้บริหารเนี่ยนะครับได้เกษียณหนังสือเป็นแบบดิจิตอลได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อที่ว่าองค์กร นะครับจะได้ใช้ระบบ Paperless กันแบบ 100% นะครับก็ฝากไว้นะครับลองพิจารณาลองใช้ดูนะครับมีหลายๆที่ request มาที่เขาอยากจะใช้ก็ คราวนี้ได้ใช้แล้วนะครับเพิ่งพัฒนาเสร็จนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับ ถ้ามีปัญหาอะไรก็ถามในกลุ่มได้นะครับ คงไม่มีอะไรแล้วก็ขอสวัสดีครับ